На марше колонны зенитных ракетных систем.
หลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินให้สัมภาษณ์กับสื่อของรัสเซียรัสเซียว่ารัสเซียพร้อมที่จะทำสงครามนิวเคลียร์หากอธิปไตยของชาติโดนคุกคามยังได้ฝากคำเตือนด้วยว่ารัฐบาลสหรัฐย่อมรู้ดีว่าการส่งทหารอเมริกันเข้ามาในดินแดนของรัสเซียหรือยูเครนก็ตามจะถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงแต่คิดว่ายังไม่มีปัจจัยอะไรที่เร่งเร้าไปสู่สิ่งนั้นแต่เราก็พร้อมเสมอปูตินย้ำอีกว่าอาวุธมีไว้เพื่อใช้เรามีหลักการของเราอยู่และหากสหรัฐทำการทดลองนิวเคลียร์รัสเซียก็อาจจะทำบ้างเช่นกันจะไม่ปล่อยให้อีกฝั่งทำฝ่ายเดียวทั้งนี้ปูตินยังกล่าวถึงกองกำลังนิวเคลียร์สามเหล่าซึ่งเป็นการแบ่งประเภทของอาวุธนิวเคลียร์ตามรูปแบบการใช้งานได้แก่ขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ไอ ซี บี เอ็ม ยิงจากภาคพื้นดินเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่ปล่อยขีปนาวุธจากอากาศและขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำหรือ เอส แอล บี เอ็ม ว่าทั้งสามเหล่านิวเคลียร์ของรัสเซียมีประสิทธิภาพที่สุดทันสมัยกว่าของสหรัฐมากและพร้อมใช้งานอาวุธทั้งสามเหล่าเพื่อตอบสนองต่อทุกภัยคุกคามที่จะส่งผลกระทบถึงความอยู่รอดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซีย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประกาศส่งความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งหมื่นเจ็ดแสน ล้านบาทไปยังยูเครนโดยวงเงินดังกล่าวรัฐบาลขอยืมงบมาจากกระทรวงกลาโหมหลังตัวแทนของรีพับลิกันปฏิเสธที่จะอนุมัติคำขอของฝ่ายบริหารที่ขอมา เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งรวมถึงงบช่วยเหลือยูเครนกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์ด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเตือนว่างบที่ให้มาน้อยเกินไปที่จะขัดขวางการเร่งรุกคืบของกองทัพรัสเซีย ล่าสุดนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กไทยเตรียมพร้อมหรือยังสถานการณ์สู้รบในยูเครนไม่จบง่ายเมื่อนาโต้ขยายจำนวนสมาชิกนิวเคลียร์ขยับเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้นล่าสุดปูตินระบุพร้อมใช้นิวเคลียร์ถ้าจำเป็นนาโต้บางประเทศพร้อมส่งทหารช่วยยูเครนหลังจากกระมิดกระเมี้ยนมานานแปลว่าความรุนแรงใกล้เข้ามาแล้วยิ่งปูตินชนะการเลือกตั้งรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้ หมายความว่าชาวรัสเซียฉันทานุมัติให้ปูตินจัดการปัญหายูเครนใช่หรือไม่ หลายประเทศระงับการส่งออกธัญพืชโกงราคาหรือตุนไว้หากเกิดสงครามแต่พี่ไทยส่งออกหมดไม่มีเหลือไม่เผื่อยามฉุกเฉินเลยอย่าประมาทนะไทยไม่มีคลังน้ำมันสำรองทางยุทธศาสตร์มีแต่คลังน้ำมันของเอกชนที่มีใช้ระยะสั้นฝากคิดเรื่องนี้ด้วยอย่าล้อเล่นนะเกิดสงครามจริงเรือหายเอาไม่อยู่นะ วุ่นวายจราจนทั้งประเทศอย่าบริหารประเทศบนความเสี่ยงอย่าไปตายเอาดาบหน้าจะตายจริงๆ และล่าสุดทีวีฟรานซ์ ยี่สิบสี่ เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศส ซึ่งช่วงหนึ่งมาครงกล่าวถึงสงครามในยูเครนว่าหากท้ายที่สุดแล้วรัสเซียเป็นฝ่ายชนะ เครดิตความน่าเชื่อถือทั้งหมดของยุโรปจะเหลือศูนย์ และหากสงครามขยายวงกว้างเข้ามาในยุโรปต้องโทษรัสเซีย ขณะเดียวกันมาครงก็เรียกร้องให้ยุโรปอย่าขีดเส้นแดงเกี่ยวกับสงครามในยูเครน เนื่องจากจะยิ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอต่อทำเนียบเครมลิน และจะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้กองทัพรัสเซียเดินหน้าสู่สงครามในยูเครน มาครงกล่าวว่ารัสเซียถือเป็นฝ่ายตรงข้าม โดยเลี่ยงใช้คำว่าศัตรูหรือปรปักษ์ อย่างไรก็ตามผู้นำฝรั่งเศสยืนยัน ไม่เคยมีความคิดทำสงครามโดยตรงกับอีกฝ่าย แต่สงครามครั้งนี้ยุโรปไม่สามารถอยู่เฉย แล้วปล่อยให้รัฐบาลมอสโกเป็นฝ่ายชนะได้
Et si la Russie gagne cette guerre, la crédibilité de l'Europe sera réduite à zéro. Quelle serait la crédibilité sur notre sol d'une puissance, l'Union européenne, de ses membres qui auraient laissé faire cela? La sécurité des Européens, quelle serait-il? Est-ce que vous... Nous, nous sommes dans un temps aujourd'hui qui est de résister. Et nous sommes dans un temps, et c'est celui que j'assume, qui consiste à dire, si la Russie continuait son escalade, si la situation devait se dégrader, nous devons être prêts, et nous serons prêts,
Et pour être prêt,
et nous serons prêts,
vous, vous,
et nous serons prêts
il faut aussi.
à prendre les décisions qui s'imposent pour que la Russie ne gagne jamais.
Raison pour laquelle vous avez.
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ